สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับธุรกิจการอาบน้ำตัดขนสัตว์นะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ การเปิดธุรกิจอาบน้ำตัดขนสัตว์ มีผลตอบรับที่ดีเป็นอย่างมากเลยค่ะ โดยเฉพาะน้องหมาและน้องแมวนะคะ ซึ่งในปัจจุบันสัตว์เลี้ยงเหล่านี้ไม่ได้เลี้ยงเพื่อการเฝ้าบ้าน หรือเป็นแค่สัตว์เลี้ยงธรรมดานะคะ แต่เป็นสิ่งที่ถูกปรับเปลี่ยนสถานะขึ้นมา เป็นสมาชิกในครอบครัวหรือว่าสิ่งที่มีค่าทางจิตใจนั่นเองค่ะ และเมื่อสัตว์เหล่านี้กลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจนะคะ ผู้เลี้ยงจะต้องมีการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำตัดขน หรือว่าการดูแลสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นทั้งภายในและภายนอก การแต่งกายหรือว่าเครื่องประดับ ธุรกิจเราจึงเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับการให้บริการลูกค้าเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าในด้านต่างๆค่ะ เช่น การดูแลสุขภาพทั้งภายในและภายนอก ครอบคลุมไปถึงการอาบน้ำ การตัดขน หรือการให้อาหารอย่างมีสุขภาพและปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยงค่ะ ธุรกิจของเราไม่ได้มีเพียงแค่การอาบน้ำตัดขนสัตว์เพียงอย่างเดียวนะคะ ยังรวมไปถึงการจำหน่ายสินค้าและอุปกรณ์ต่างๆ เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอีกด้วยค่ะ เพื่อตอบสนองความต้องการเกี่ยวกับลูกค้าให้ได้มากที่สุดนะคะ และทำให้ลูกค้าพึงพอใจได้อย่างมากที่สุดค่ะ
ร้านของเรามีคู่แข่งอยู่มาก จะทำอย่างไรให้ร้านอยู่ได้และเป็นที่สนใจของลูกค้าต่อไปคะ
ธุรกิจอาบน้ำตัดขนของเรานะคะ จะมีการพัฒนาและปรับปรุงแผนธุรกิจอยู่สม่ำเสมอค่ะ เช่นการจัดโปรโมชั่นให้ดีกว่าร้านคู่แข่ง และการบริการที่ทำให้ลูกค้าประทับใจ จึงจะทำให้ลูกค้ากลับมาใช้บริการเราได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ในปัจจุบันมีสัตว์เลี้ยงมากมายหลายสายพันธุ์ ไม่จำเป็นจะต้องเข้าใช้บริการ จะมีวิธีอย่างไรที่จะเข้าถึงลูกค้ากลุ่มนี้ได้มากที่สุดคะ
อาจจะใช้การแก้ปัญหาสำหรับลูกค้ากลุ่มนี้โดยการจัดแต่งร้านให้ดูสะดุดตา แปลกใหม่ และมี prop ในการถ่ายรูปสำหรับสัตว์เลี้ยงต่างๆ เพื่อให้ลูกค้าอยากมาถ่ายรูปหรือสนใจ location ในร้านของเราก่อนค่ะ แล้วค่อยแนะนำโปรโมชั่นหรือบริการต่างๆ เพื่อให้ลูกค้าได้ลองคิดหรือตัดสินใจว่าจะใช้บริการหรือไม่ อาจจะเป็นโปรโมชั่นเมนูอาหารว่างสำหรับผู้ที่มาใช้บริการครั้งแรก เพื่อดึงดูดลูกค้าได้ให้ได้ลองใช้บริการก่อนค่ะ
คุณมีจุดแข็งและความแตกต่าง ปัจจัยอะไรที่คุณคิดว่าคุณกำลังอยู่เหนือคู่แข่งคะ
ร้านของเรามีบุคลากรที่มีความชำนาญและประสบการณ์อย่างดี มีการควบคุมมาตรฐานความสะอาด ประสิทธิภาพ และราคาถูก ทำให้แตกต่างจากที่อื่นค่ะ
คุณจะทำอย่างไรหรือใช้วิธีการใดที่จะดึงดูดลูกค้าเข้ามาใช้บริการร้านของเราให้ได้มากที่สุดคะ
การโปรโมตในโซเชียลมีเดีย สื่อต่าง ๆ และการแจกแผ่นพับใบปลิว และการตั้งบูธในสถานที่ต่าง ๆ เช่น ห้างสรรพสินค้า สวนสาธารณะ ตลาด และที่ผู้คนพลุกพล่าน และสถานที่ที่เหมาะสม
Wow.